เริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นที่ยากจะบรรยาย จินตนาการดูสิครับว่าตอนนี้ MediaTek ได้ปล่อยชิปเซ็ตเรือธงตัวใหม่ ชื่อ Dimensity 9500 ออกมาแล้ว และมันกำลังสร้างคลื่นซ่านไปทั่วโลกสมาร์ทโฟน เพราะมันมาพร้อมการพัฒนาที่ไม่ธรรมดาจนกล้าท้าทายคู่แข่งใหญ่ๆ อย่าง Snapdragon ของ Qualcomm หรือชิป A Series ของ Apple โดยตรง Link Spec Apple https://www.siamphone.com/spec/apple/index.htm การมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการพลิกโฉมใหญ่ที่อาจเขย่าตลาดชิปสมาร์ทโฟนทั้งหมด ให้เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยล่ะ แต่เฮ้ยอรอเดี๋ยวก่อนนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปและมันยังทำให้เกิดคำถามใหญ่ MediaTek จะยืนหยัดได้ไหม ในสนามที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่เหล่านี้ มาดูกันเถอะครับว่าชิปตัวนี้มาพร้อมอะไรบ้าง โดยผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ ที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีเหล่านี้ ลองนึกภาพดูนะว่าชิปเซตนี้ถูกผลิตขึ้น โดยใช้สถาปัตยกรรม TSMC N3P ขนาดเพียง 3 นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยที่สุดในตอนนี้ทำให้มันทำงานได้เร็วขึ้น และใช้พลังงานอย่างฉลาดมากขึ้น เหมือนกับรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ ประสิทธิภาพสูงแต่ยังประหยัดน้ำมันได้ดีนั่นแหละ หัวใจสำคัญของมันอยู่ที่ CPU ที่ใช้สถาปัตยกรรม All-Big-Core รุ่นที่ 3 ซึ่งเป็นการออกแบบที่ทุกแกนเป็นแกนใหญ่เพื่อความแรงสูงสุด โดยใช้แกนใหม่ จาก ARM ทั้งหมด 8 แกนได้แก่ 1 แกน ARM Cortex C1 Ultra แกนสุดพิสดารที่เร่งความเร็วได้ถึง 4.21 กิกะเฮิรตซ์ 3 แกน ARM Cortex C1 Premium แกนพรีเมียม 4 แกน ARM Cortex C1 Pro แกนประสิทธิภาพ ส่วนด้านกราฟิกก็ไม่น้อยหน้ามี GPU ARM Mali-G1 Ultra แบบ 12 แกนที่อัปเกรดการประมวลผล Ray Tracing ให้เร็วกว่าเดิมถึง 119%ซึ่งสำหรับมือใหม่ ที่ไม่รู้จัก Ray Tracing มันคือเทคนิคที่ทำให้แสงเงา และเงาสะท้อนในเกมดูสมจริงมากขึ้นเหมือนกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยล่ะ ทำให้การเล่นเกมบนมือถือลื่นไหล และน่าทึ่งราวกับเล่นบนคอนโซลระดับสูง และยังมี NPU 990 ซึ่งเป็นหน่วยประมวลผล AI รุ่นที่ 9 ที่แรงขึ้นเป็น 2 เท่าสนับสนุน Generative AI ตรงบนเครื่องทำให้สามารถสร้างภาพความละเอียดระดับ 4K ได้เลยจากสมาร์ทโฟน ลองนึกภาพดูครับว่าคุณสร้างรูปภาพสวยๆ ด้วย AI ได้เอง โดยไม่ต้องอัปโหลดไปไหนลองคิดถึงการใช้มันเพื่อสร้างงานศิลปะส่วนตัวหรือแก้ไขภาพท่องเที่ยวให้ดูดีขึ้น มันเปิดโลกใหม่ของความคิดสร้างสรรค์เลยทีเดียว ตอนนี้มาถึงผลการทดสอบที่ทำให้หลายคนอ้าปากค้าง จากข้อมูล benchmark Geekbench 6 ชิปนี้ทำคะแนน single core ได้ถึง 4,007 คะแนน และ multi-core ที่ 11,217 คะแนน ซึ่งสูงกว่าคู่แข่งในตลาดอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะ single core ที่ MediaTek ทำได้ดีขนาดนี้ มันเหมือนการประกาศสงครามกับ Qualcomm อย่างเปิดเผย และแสดงให้เห็นว่า MediaTek ไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไปแล้ว การแข่งขันที่รุนแรงแบบนี้ดีต่อผู้ใช้ทั่วไป เพราะจะได้สมาร์ทโฟนแรงๆ ในราคาที่จับต้องได้มากขึ้น แต่เอาเข้าจริง นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนถกเถียงกันเพราะ บางคนอาจสงสัยว่าคะแนนสูงขนาดนี้จะส่งผลจริงในชีวิตประจำวันหรือเปล่า หรืออาจเป็นแค่ตัวเลขในห้องทดสอบเท่านั้น และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้าม สมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิปนี้ แบรนด์ดังอย่าง Oppo Link Spec https://www.siamphone.com/spec/oppo/index.htm และ vivo Link Spec https://www.siamphone.com/spec/vivo/index.htm ยืนยันแล้วว่าจะเป็นคนนำร่องใช้ Dimensity 9500 ในมือถือเรือธงของพวกเขา โดยคาดว่าจะเห็นใน OPPO Find X9 Series Link https://www.siamphone.com/spec/oppo/index.htm และ vivo X300 Series Link https://www.siamphone.com/spec/vivo/index.htm ในไตรมาสที่ 4 ปี 2025 นี้มันไม่ใช่แค่การเปิดตัวชิปใหม่แต่เป็นสัญญาณว่าตลาดชิปเรือธงกำลังร้อนแรงและ MediaTek พร้อมก้าวขึ้นเป็นผู้ท้าทายหลักชิปนี้อาจเป็นตัวกำหนดมาตรฐานใหม่ในโลกสมาร์ทโฟนปีหน้าได้เลย แต่เฮ้ยแล้วการที่ MediaTek กล้าท้าชิงบัลลังก์แบบนี้จะเป็นการทำลายสมดุลตลาด หรือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคเลือกมากขึ้น คุณคิดเห็นยังไงครับ บางคนอาจเห็นด้วยว่ามันดีต่อการแข่งขัน แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าควอลคอมยังคงครองตลาดด้วยประสบการณ์ที่เหนือกว่ามาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเชิญอภิปรายได้เลย บทความที่เกี่ยวข้อง ติดตามข่าวสยามโฟนคอมที่